สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา สอนวิธีปรับปุ่ม Free Fire นะครับ ไม่ให้เกมกระตุกนะครับผม เล่นเกมยังไงครับเวลายิงหรือเจอคนนะครับ แล้วมันกระตุกเนี่ย อันดับแรกต้องไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็โหลด Free Fire ฟรีนี่อันบนนะครับผม ทุกคนก็เข้าไปที่นี่แล้วก็ ติดตั้งครับ อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปที่หน้า จอหลักนะครับ นี่เข้าหน้าเกมเลย เดี๋ยวมันโหลดแป๊บหนึ่งครับ พอเราเข้ามาที่หน้าเกมเสร็จแล้วนะครับผม เพื่อนๆเห็นมุมขวาด้านบนไหมครับ ที่มีรูปแบตเตอรี่นะครับได้มีรูปวงกลม เหมือนกงจักรเนี่ยให้เราคลิกเข้าไป อันดับแรกนะครับกราฟิกให้ปรับเป็นที่ราบรื่นนะครับผม หรือจะปรับเป็นมาตรฐานก็ได้นะครับผม สองอย่างนี้ใช้ได้สำหรับแรมที่ต่ำๆนะครับ แล้วก็ ภาษาไทย อันนี้ไม่ต้องปรับแล้ว แล้วก็จอแหว่งจอแหว่งนี่คือต้องเปิดนะครับ เปิดหรือไม่เปิดก็ได้สองอย่าง แล้วก็มาที่ การควบคุมนะครับผม การตอบสนองฮะ การตอบสนองนี่ให้ปรับตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆมองรอบๆให้ปรับขึ้นไปที่100นะครับผม แล้วก็100 100 100กล้อง red dot red dot เนี่ย ก็ปรับไปที่100 scope 2ปรับที่100 scope 4ก็ปรับที่100 scope AW นี้เราไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ใช้ก็ปรับที่26นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ลองปรับแล้วนะครับ ลองเข้าไปเล่นดู มันสามารถเนี่ยครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับ มองรอบๆนี่คือ บางคนที่เข้ามาของผม เนี่ยครับผมเข้ามาแรกๆจะเป็นอย่างนี้ครับ มองรอบๆจะเป็นที่65ให้เราปรับขึ้นไปที่100หมดเลยนะครับผม นี่ อันนี้หรือจะปรับเป็นที่อะไรก็ได้นะครับผมเพราะ AW เราไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ลองปรับแล้วเล่นนะครับ แล้วก็ ปรับแล้ว เล่นลื่นนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์แล้วก็บอกกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็มีคลิปวิดีโอที่มาสอนปรับปรุงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ